ตัวตนของเสี่ยวเปาจะต้องถูกประกาศต่อตระกูลของพวกนายหรอ ไม่ต้องกลัวนะ มีฉันอยู่ทั้งคน คดีการรั่วไหลของข้อมูลกองถ่ายเริ่มพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการก่อนอื่นให้ทนายความของผู้ร้องแสดงความต้องการในการร้องเรียน ขอแค่โยนความผิดทั้งหมดให้กับเซียอันหรานกองถ่ายก็จะเริ่มถ่ายทำใหม่อีกครั้งฉันก็จะยังเป็นนางเอกต่อไป ผมหลี่เซียวหรานทนายผู้อาวุโสของสำนักงานกฎหมายตงหยางเป็นตัวแทนผู้กำกับเซียอันหรานร้องขอให้นำเรื่องไปฟ้องนักแสดงหญิงเบอร์หนึ่งลินจือ วันศุกร์ที่ 13 เดือนนี้หลินจือแอบถ่ายคลิปสถานที่ถ่ายทำละครและโพสต์ลงในแพลตฟอร์มสาธารณะเปิดเผยเนื้อหาของบทละครล่วงหน้าทำให้ทุกคนในทีมเสียหายอย่างมาก ดังนั้นลูกความของผมจึงเรียกร้องค่าชดเชยจากหลินจือ 80 ล้านหยวนและจัดงานแถลงข่าวเพื่อที่จะทำการขอโทษต่อสาธารณะและประกาศถอนตัวจากวงการ เป็นตัวแทนแค่ฉันไม่ใช่คนในกองถ่ายทั้งหมดหรอกเหรอ มิน่าล่ะผอ.สร้างภาพยนตร์ถึงไม่มา จำเลยมีอะไรจะโต้แย้งคำให้การของโจทก์หรือไม่ จำเลยหลินจือในคดีนี้มอบอำนาจทั้งหมดให้กับฉันทนายอาวุโสของสำนักงานทนายความหลีกรุ๊ปใส่เฟยเหยียนเพื่อเป็นตัวแทนในชั้นศาลเนื้อหาที่ร้องเรียนมาทั้งสิ้นจำเลยในคดีนี้ไม่เคยถ่ายรูปหรือบันทึกเสียงในกองถ่ายยิ่งไม่ต้องพูดถึงการโพสต์วิดีโอลงในเว็บไซต์สาธารณะเลย โจทก์บอกว่าคดีนี้เป็นข้อมูลรั่วไหลเป็นความผิดพลาดทั้งหมดคดีนี้ไม่ใช่คดีรั่วไหลแต่เป็นคดีหมิ่นประมาทวางแผนใส่ร้ายมานานแล้วคุณหลินจือไม่ได้ทำผิดอะไรในคดีนี้และไม่ควรรับผิดชอบในการชดเชยและไม่จำเป็นต้องขอโทษต่อหน้าสาธารณชนด้วย พระเจ้าพี่สายยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะคดีนี้ไม่ต้องสู้แล้วพี่สายต้องชนะอย่างง่ายดายแน่ๆ นั่นสิจ๊ะไฉเฟยเหยียนขึ้นชื่อเรื่องนักฆ่าเย็นซาส่วนหลี่เซียวหรานอะไรนั่นของฝ่ายตรงข้ามเทียบกับพี่ฉายแล้วถือว่าเขาสวยมากเลยหลินจือมีแบล็กมาจากไหนกันแน่นะทำไมถึงได้เชิญพี่ฉายมาได้ พี่ฉายผู้มอบอำนาจไม่ใช่ว่าเพิ่งได้ตำแหน่งคืนมาได้ไม่นานมีเงินทุนไม่พอจ่ายค่าชดเชยหรอกใช่ไหม เฮ้อยื่นหลักฐานสิฉันไม่อยากเสียเวลามากนัก นี่คือมุมกล้องเห็นได้ชัดว่ายืนอยู่สถานที่เดียวกันกับหลินจือ แค่นี้เหรอมีหลักฐานมากกว่านี้อีกไหม มีแน่นอน หลินจือจะกลับมาเร็วๆนี้ เธอใช้เนื้อหาในการถ่ายทำสร้างตัวที่มีทักษะการแสดงที่ดีเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมให้กับตัวเอง พูดถึงแรงกระตุ้นทั้งกองถ่ายหาแรงจูงใจอันดับสองที่ลึกซึ้งกว่าเธอไม่ได้ดังนั้น คนที่เปิดเผยจะต้องเป็นเธอแน่นอน ความสามารถทางอาชีพของคุณจางซานสอนมางั้นเหรอ บ้าขนาดนี้ วันนี้ฉันจะสอนคุณเองว่าอะไรคือหลักฐานที่ใช้ได้ผล อีถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจชอบไปเลย หลินจือ เธอควรภาวนาให้เขาปกป้องเธอตลอดไป ไม่อย่างนั้น ถ้าเขาไม่ต้องการเธอแล้ว เธอจะจบลงอย่างอนาถมากกว่าฉันอีก หลินจือ เธอต้องชดใช้สิ่งที่เธอทำเอาไว้ ศาลตัดสิน เซียอันหรานฟ้องร้องว่าหลินจือแอบถ่ายละครในกองถ่ายคดีรั่วไหลข้อมูล หลังจากการไต่สวน เนื้อหาของคดีได้เปลี่ยนแปลง ศาลจะตัดสินใจให้ปฏิเสธการชดเชยค่าเสียหายของผู้ร้อง คำขอโทษ เจ้าหน้าที่ตำรวจ กรุณาคุมตัวเซียอันหรานไปยังศาลและย้ายไปฝั่งฝ่ายบังคับใช้กฎหมายด้วย ฮะ การพิจารณาคดีสิ้นสุดแล้ว ปิดศาล เดี๋ยวก่อน เซียอันหราน คนที่ลักพาตัวเสี่ยวเปา ไม่ใช่เธอใช่ไหม ฉันเอง ถ้าแน่จริงก็ขังฉันตลอดชีวิตเลยสิ ไม่งั้นถ้าหากฉันออกไปได้ ไม่เพียงแต่จะจับตัวเข้าไป ฉันยังจะฆ่าเขาอีกด้วย หลินจือ นับจากนี้ไป ขอให้เธอใช้ชีวิตแบบกังวลทุกวันเลยเถอะ ฮ่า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  เดิน ทำตัวดีๆหน่อย ฮะ สนุกจัง เป็นการแสดงที่ดีจริงๆ อ๋อ เสี่ยวเปาเป็นอะไรไปจ๊ะ ไม่มีอะไรครับคุณย่า พวกเราไปหาหมาเมกันเถอะ หมาเม เสี่ยวเปา ลูกมาได้ไง คุณย่าพาผมมารับหมามีครับ คุณป้าสวัสดีค่ะ เสี่ยวเปาโตขนาดนี้แล้วยังเรียกฉันว่าคุณป้าอยู่อีกเหรอ ใช่ครับใช่ครับควรเรียกหมามีสิถึงจะถูก เอาละเอาละเจ้าเด็กบ้านั่นนั่งรออยู่ในรถพวกเราไปกันเถอะ หลีเพียหนานก็มาด้วยเหรอ เมื่อคืนฉันบอกเขาแล้วว่าอย่ามาที่นี่จะได้ไม่ถูกสื่อถ่ายไม่นึกเลยว่าเขาจะมาด้วยรู้สึกเหมือนว่าวันนี้จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเลย แดดดีคนในครอบครัวเราเป็นยังไงกันเหรอครับ บางคนก็เป็นมนุษย์บางคนก็ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์งั้นคืออะไรกันเทพเซียนหรือปีศาจหรอ สองพ่อลูกนี้คุยอะไรกันจะมีคนอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมตอนนี้จะไปไหนจะทำอะไรอย่างน้อยฉันก็จะได้เตรียมใจไว้ อย่าไปฟังเจ้าเด็กแสบนั่นหลินจือจ้าเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับผู้ใหญ่คนอื่นในตระกูลหลีนะ ผู้ใหญ่คนอื่นเหรอคะ ฮะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงเพิ่งมาบอกฉันเนี่ย ไม่ต้องกังวลหรอกจ้าพวกเราก็อยู่ด้วย คนยากครับตอนที่เราเดินมากันทำไมไม่มีคนเลยล่ะครับเขตนี้ไม่ให้คนอื่นเข้ามาเหรอครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลน่ะมีแต่คนในตระกูลของเราที่อยู่ที่นี่พวกเขารอเสี่ยวเปาในคฤหาสน์กันหมดแล้วจ้า อ้าวพี่สะใภ้เพียนานได้ยินมาว่าพวกนายจะกลับมาเลยตั้งใจบินจากประเทศอีเพื่อกลับมาเลยนะ อาสามอาทำงานอยู่ในธนาคารเซินไหประเทศจีนเมืองทีไม่ใช่เหรอครับ สวัสดีค่ะอาสาม เฮ้อไม่ต้องพูดถึงแล้วคนโง่พวกนั้นทำอะไรไม่เป็นเลยทำให้อาโกรธจนบินไปให้อาหารนกพิราบที่เมืองแอลแล้ว บินข้ามประเทศเพื่อไปให้อาหารนกพิราบแค่เพราะว่าอารมณ์ไม่ดีหรอคงเพราะสถานภาพของฉันต่ำเกินไปสินะ อาสามครับ ให้อาหารนกพิราบแล้วอารมณ์จะดีขึ้นหรอครับ แน่นอนสิ ต่อไปถ้าเสี่ยวเปาอารมณ์ไม่ดี อาสามจะพาหนูไปให้อาหารนกพิราบเอง ว้า ไม่ต้องหรอกครับ อาสามงานยุ่ง ไม่รบกวนดีกว่าครับ พวกนายรีบเข้าไปเถอะฉันไปเรียกอาเจ็ดก่อน เขาจะต้องไปให้อาหารนกพิราบกับฉันนะ อาสามดูถ้าจะเป็นคนเข้ากับคนง่าย และเป็นกันเองทำไมหลีเพหนานถึงได้ทำเหมือนมีอะไรร้ายแรงด้วยล่ะ พวกเธอเข้าไปก่อนเธอฉันมีเรื่องต้องจัดการ ไปกันเถอะเราเข้าไปกันก่อนเถอะจ้าไม่ต้องไปสนใจเจ้าเด็กแสบคนนั้นหรอก โถเอ้ย แม่ลืมกระเป๋าไว้บนรถ พวกหนูรอแม่อยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่กลับมา เออ หลินจือ เธอคือหลินจือใช่ไหม สวัสดีค่ะ ฉันคือหลินจือ ไม่ทราบว่าคุณคือ วงการบันเทิงของพวกเธอเป็นที่น่าทึ่งจริงๆเลย รู้ว่าต้องจัดการกับผู้ชายยังไง ไม่เหมือนสาวสังคมชั้นสูงเหมือนพวกเราเลย ก่อนแต่งงานก็รู้จักซื่อตรงอยู่แต่บ้านและดื่มชาตอนบ่าย พอแต่งงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน คุณป้าจะต้องไม่มีความสามารถแน่เลย ไม่งั้นทำไมถึงได้อยู่แต่บ้านล่ะครับ ผมยังไปโรงเรียนอนุบาลได้เลย ขอโทษนะ เด็กยังไม่รู้เรื่องโปรดอภัยให้เด็กด้วย แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลามาใส่ใจครอบครัวของพวกเรา เฮ้ยจือ กว่าจะได้เจอคุณนี่ยากจริงๆ อยู่บ้านคงเบื่อมากสินะ ฉันก็อยากทำธุรกิจแต่ฉีเซิ่งของฉันน่ะเลี้ยงฉันท่าเดียว เลยไม่ให้ฉันออกไปไหน งั้นก็น่าเสียดายมากเลยนะ ไม่เหมือนลินจือของพวกเราที่ต้องถ่ายละครทุกวัน ได้เจอกับผู้กำกับและนักเขียนบทดังๆทุกวันเลย ไม่เหมือนคุณอยู่แต่ในบ้านได้แต่เจอสาวไซสังคมไม่เหมือนกันเทียบกันไม่ได้เลย เฮ้อฉีเซิ่งเรียกฉันแล้วฉันไปก่อนนะตามสบายเลยค่ะพี่สะใภ้ ไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอกพวกเราไปกันเถอะ คุณหนูหลิน คุณหนูหลินงั้นเหรอ เขาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของหลีเพียนหนานสะใภ้ของฉัน ใครอนุญาตให้พวกเธอเรียกแบบนี้ ฉันอนุญาตเอง ก็แค่นักแสดงคนหนึ่งเอง มีคุณสมบัติอะไรที่จะเป็นสะใภ้ของตระกูลหลีกันละ มีคุณสมบัติหรือไม่อยู่ที่หลีเพนานตัดสินใจ นี่มันสมัยไหนแล้ว เรื่องการแต่งงานของเด็กๆก็ควร หลิวซือหมิน เธออย่าลืมสิ ถ้าตอนนั้นไม่ใช่เพราะฉัน เธอจะได้แต่งงานกับหัวเซิ่งเหรอ ฉันกับหัวเซิ่งเรารักกัน ก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับคนข้างนอกหรอก เอาเถอะหลิวซือหมิน มีหลิวหัวเซิ่งเด็กบ้านั่นคอยหนุนหลังอยู่ ถึงได้กล้าพูดขนาดนี้ อ้าว นี่พี่สะใภ้ไม่ใช่เหรอ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้ กลัวอะไรได้อย่างนั้นจริง ไม่นึกเลยว่าหลี่วินซูก็อยู่ที่นี่ด้วย อาหกคะได้ยินมาว่าอยากดื่มชานี้ หนูเลยให้คนไปซื้อมาจากชาอี้เลยนะคะ คุณอาดื่มเสร็จแล้วค่อยมาบอกหนูนะคะ วินซูรู้จักคิดดีจริงๆ ไม่เหมือนใครบางคน ไม่รู้จักมารยาทเลยสักนิด อาหกพูดถูกค่ะ หนูจะเหมือนวินซูได้ยังไง ที่บ้านอยู่ที่ทะเลสาบตงถิง เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องชาเขียวได้ยังไงกันล่ะ กล้าดียังไงมาแซะฉันว่าร้าน ชาเขียวแสดงคำว่าล้านบ้าจริง เออ เออ เพียหนาน ปู่หกไม่ได้ว่าแกนะ แกเป็นผู้มีอำนาจของตระกูลลี เรื่องแต่งงานมีลูกเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แกต้องระมัดระวังนะ ปู่หกวางใจเธอ ผมกับลินจือเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไอเด็กบ้า หยุดเสแสร้งได้แล้ว ตระกูลหลีไม่อนุญาตให้นักแสดงเข้ามาในบ้านเด็ดขาด ถ้าปู่แกยังอยู่ ก็ไม่มีทางปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ปู่กับพวกลุงๆของแกได้มอบมรดกให้แกที่ธนาคารเฉินไห่แล้ว แกรีบหย่าเถอะ เรื่องการแต่งงานของผมไม่ต้องรบกวนคุณปู่หกและลุงลุงหรอกครับ ผมต้องการแค่หลินจือ ต้องการแค่เธอเท่านั้นที่เป็นภรรยาผม เขาเถียงผู้ใหญ่ในครอบครัวเพื่อฉัน ผลที่ตามมาจะต้องร้ายแรงมากเลยสินะ ถ้าตระกูลหลี่ทำให้เขาลงจากตำแหน่งประธานหลี่จะทำยังไง แล้วถ้าเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขาไปแช่แข็งไว้จะทำยังไงล่ะ แล้วถ้าไล่เขาออกจะทำยังไง หลี่แพหนานเป็นคนหญิงยโสขนาดนั้นคงไม่ไปแจกใบปลิวเพื่อเลี้ยงครอบครัวหรอกมั้ง ดูเหมือนว่าซานจะต้องพยายามหาเงินให้ได้ แล้วรับผิดชอบครอบครัวให้ได้สินะ ไอเด็กเว้น ฉันจะบอกอะไรให้นะเรื่องนี้ แกไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ แกไม่แต่งก็ต้องแต่งไม่เช่นนั้น ก็อย่าหาว่าพวกฉันไม่เกรงใจ แค่หนานจ๊ะอาสไปสามขอพูดอะไรกับนายหน่อยนะพวกเราทำแบบนี้ก็เพื่อให้นายสบายนะ ไม่จำเป็น สบายแบบนี้คงแค่ให้อาสามกับอาเจ็ดรู้สึกดีขึ้นก็แค่นั้น ไอ้ยาอาหกอายุมากแล้ว อย่าไปสนใจเลย ทุกคนอย่าได้คิดมากไปเองเลยจะมีวิธีเหมาะสมที่สุด เพียนาน ถ้านายชอบหลินจือ นายก็เอาเธอไปอยู่ด้วยก็ได้ คุณหนูของเศรษฐีธนาคารเฉินไห่ก็แต่งงานกับนายได้เหมือนกัน ฮะอาสามพูดง่ายจังเลยนะคะ คงจะเคยทำมาแล้วสินนะ พี่สะใภ้พูดอะไรแบบนั้น ผมก็ทำเพื่อเพียนานนะ หลี่เพียงเหิงเป็นหนี้พนันข้างนอกตั้งเยอะ อาสามกับอาสะใภ้สามให้เขาแต่งงานกับคุณหนูธนาคารเฉินไห่สิน่าจะดีกว่านะว่าไหม ถ้าไม่ใช่เพราะท่านประธานธนาคารเฉินไห่สั่งให้นายเป็นลูกเขยพวกเราก็คงลงมือไปนานแล้ว ไอ้ยา ประธานธนาคารเฉินไห่นี่จริงๆเลยแพนันของพวกเราแต่งงานแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่อีก คนเราถ้าเก่งเกินไปมันจะทำให้เดือดร้อนนะ คนอื่นพยายามไปตั้งนานก็ยังเทียบไม่ได้เลย ไม่สนุกเลยจริงๆ